สวัสดีครับ Deep Dive วันนี้ชวนคุยเรื่องดาวเสาร์ครับ ภาพจำอันติดตาเลยก็คือวงแหวนที่แบบสวยงามสุด
ใช่ค่ะ สวยมากจริง
ๆ แต่เชื่อไหมครับว่าเอ่อตอนกาลิเลโอส่องกล้องเห็นครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ นู่นเลย เขาบันทึกว่าเป็นหูสองข้างซะงั้น
ๆ อืม เป็นหูเหรอคะ น่าสนใจ
ครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกความลับนี้กัน โดยใช้ข้อมูลเด็ดๆเลยจากการสำรวจยาวนานเอ่อตั้ง สิบสาม ปีน่ะของยาน Cassini
ค่ะ ยาน Cassini นี่ให้ข้อมูลสำคัญสำคัญเยอะมากเลย เปลี่ยนมุมมองเราไปเลยนะคะ จากแค่ภาพนิ่งสวยๆ กลายเป็นเห็นระบบที่มันซับซ้อน แล้วก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาด้วย
ครับ งั้นภารกิจของเราวันนี้ก็คือ หาคำตอบกันว่า วงแหวนนี้มันมีที่มาอย่างไง โครงสร้างที่ซับซ้อนมากๆนี้เกิดจากอะไร แล้วก็เอ่ออนาคตของมันจะเป็นยังไงต่อไป
ค่ะคำถามใหญ่ ๆ ที่นักวิทยาศาสตร์เขาก็แบบว่าถกเถียงกันมานานเลยนะคะ คือวงแหวนนี่มันเก่าแก่เท่าดาวเสาร์เลย หรือว่าเพิ่งเกิดใหม่กันแน่
อืม นั่นสิครับ
แล้วอะไรกันที่คอยจัดระเบียบเอ่ออนุภาคน้ำแข็งเป็นล้านล้านๆชิ้น ให้มันเรียงตัวสวยงามมีช่องว่างมีลวดลายได้
ใช่ใช่ มันดูเป็นระเบียบมากเลยนะครับ
และที่สำคัญคือที่เขาว่ากันว่าวงแหวนกำลังจะหายไปเนี่ยมันจริงหรือเปล่าคะ
จริงเหรอครับ โอ้ นี่ประเด็นน่าสนใจเลย งั้นเริ่มที่กำเนิดก่อนเลยครับ แนวคิดหลักๆ มันมีอะไรบ้างครับ เหมือนจะมีแนวคิดเก่ากับเอ่อแนวคิดใหม่ที่ข้อมูลหลังๆ สนับสนุนมากกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือหลักๆก็มี สอง แนวคิด แนวคิดเดิมๆเลยก็เชื่อว่าวงแหวนเกิดมาพร้อมๆ กับดาวเสาร์นั่นแหละค่ะ เมื่อประมาณ สี่จุดห้า พันล้านปีก่อน
อืม ก็คือเก่าแก่มาก
ค่ะ แต่แนวคิดใหม่ที่แบบว่ามีหลักฐานจาก Cassini มาสนับสนุนเยอะขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย บอกว่ามันน่าจะเพิ่งเกิดมาไม่นานนัก อาจจะแค่หลักสิบหรือร้อยล้านปีนี่เอง จากเหตุการณ์หายนะบางอย่าง
เหตุการณ์หายนะหมายถึงยังไงครับ
อาจจะเป็นดวงจันทร์หรือวัตถุขนาดใหญ่ที่เข้ามาใกล้ดาวเสาร์มากเกินไป จนถึงจุดที่เรียกว่า ขีดจำกัดของรอชนะคะ
ขีดจำกัดของรอช
ค่ะมันเหมือนเป็นเขตอันตรายรอบดาวเคราะห์ ถ้าวัตถุเข้ามาในเขตนี้ แรงโน้มถ่วงมหาศาลของดาวเสาร์คือมันต่างกันมากระหว่างด้านใกล้กับด้านไกลของวัตถุ แรงนี้ก็จะฉีกวัตถุนั้นให้แตกเป็นเสี่ยงๆเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนโดนยืดจนขาด แล้วเศษซากพวกนั้นก็กลายเป็นวงแหวน
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย แล้วข้อมูลจาก Cassini ก็สนับสนุนแนวคิดนี้มาก ๆ เลยนะคะ อย่างแรกคือเรื่องความสะอาดของน้ำแข็ง
สะอาด
ค่ะ คือวงแหวนเนี่ยประกอบด้วยน้ำแข็งบริสุทธิ์อ่ามากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลย มันสว่างแล้วก็ขาวมาก
ครับ
ซึ่งถ้ามันเก่าแก่เป็นพันล้านปีจริง ๆ เนี่ย มันควรจะคล้ำกว่านี้เยอะเลย เพราะมันต้องโดนฝุ่นในอวกาศ หรืออุกกาบาตเล็ก ๆ ชนปนเปื้อนไปเรื่อย ๆ จนสีมันเข้มขึ้นนะคะ
อ๋อ จริงด้วยสินะครับ เหมือนหิมะเก่าๆที่สกปรก
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่างคือเรื่องมวล Cassini วัดมวลวงแหวนได้น้อยกว่าที่เคยคาดกันไว้เยอะเลยค่ะ ประมาณแค่ ศูนย์จุดสี่ เท่าของดวงจันทร์มีมัสเอง
น้อยขนาดนั้นเลยเหรอครับ พอรู้ที่มาคร่าวๆแล้วมาดูโครงสร้างมันบ้าง ที่ว่าซับซ้อนนี่ มันไม่ได้เป็นแผ่นแข็งๆแผ่นเดียวใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ มันคือกลุ่มอนุภาคเล็กๆจำนวนมหาศาล เป็นน้ำแข็งซะส่วนใหญ่ปนหินบ้างนิดหน่อย นับเป็นล้านล้านๆชิ้นเลย
ล้านล้านชิ้น
ค่ะ ขนาดก็มีตั้งแต่แบบว่าเล็กเท่าเม็ดฝุ่นไปจนใหญ่เท่าภูเขาก็มี
โห หลากหลายมาก
แต่ที่น่าทึ่งที่สุดเลยคือความบางของมัน แม้จะแผ่กว้างมากๆเอ่อเกือบ สองแสนแปดหมื่น กิโลเมตร แต่ความหนาเฉลี่ยเนี่ยแค่ประมาณ สิบ เมตรเองค่ะ
สิบ เมตร บางมากเลยนะครับ เทียบกับความกว้างแล้ว
บางสุดๆค่ะ มีคนเปรียบเทียบเหมือนเราวางกระดาษแผ่นเดียวลงบนสนามฟุตบอลเลยนะคะ
เห็นภาพเลยครับ บางเฉียบจริง ๆ แล้วอะไรทำให้มันบางแล้วก็มีช่องว่าง มีริ้ว มีลวดลายซับซ้อนได้ขนาดนั้นครับ มันน่าจะมีกลไกอะไรควบคุมอยู่แน่
มีค่ะ มันคือการเต้นรำของแรงโน้มถ่วงล้วนๆเลย อย่างแรกคือสิ่งที่เรียกว่าการสั่นพ้องของวงโคจร
ๆ การสั่นพ้อง
ค่ะ ลองนึกภาพดวงจันทร์บริวารของดาวเสาร์อย่างเช่นดวงจันทร์มีมาสเนี่ย มันโคจรรอบดาวเสาร์ใช่ไหมคะ
ครับ
ทีนี้แรงดึงดูดของมีมาสมันจะส่งผลต่ออนุภาคในวงแหวนเป็นจังหวะซ้ำๆในบางตำแหน่ง ที่วงโคจรมันสั่นพ้องกันพอดี เช่น ทุกๆสองรอบของอนุภาคมีมาสโคจรมาเจอหนึ่งรอบอะไรแบบนี้ แรงซ้ำๆนี่แหละค่ะ ที่ค่อยๆ เตะอนุภาคออกจากบริเวณนั้นไปเรื่อยๆ จนเกิดเป็นช่องว่างขนาดใหญ่
อ๋อ เหมือนการผลักชิงช้าให้แรงขึ้นเรื่อย
ใช่ค่ะ คล้ายๆกันเลย ช่องว่างที่ใหญ่ที่สุดที่เราเรียกว่าช่องแบ่ง Cassini เนี่ย ก็เกิดจากการสั่นพ้อง สองจุดหนึ่ง กับมิมาสนี่แหละค่ะ
ๆ สุดยอดเลยครับ แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ อีกกลไกสำคัญคือดวงจันทร์ผู้เลี้ยงแกะ
ดวงจันทร์เลี้ยงแกะ ชื่อน่ารักจังครับ
ค่ะ มันเป็นดวงจันทร์ขนาดเล็ก ๆ ที่โคจรอยู่ตรงขอบขอบๆของวงแหวนบางวง หรือโคจรอยู่ระหว่างวงแหวนแคบๆสองวง แรงโน้มถ่วงของมันจะคอยต้อนอนุภาคไม่ให้กระจายตัวออกไป หรือเข้ามาปนกัน เหมือนคนเลี้ยงแกะที่คอยคุมฝูงแกะให้อยู่ในแถว
อ๋อ ทำให้ขอบวงแหวนมันดูคมชัด
ใช่ค่ะ หรือบางทีก็สร้างโครงสร้างที่ซับซ้อนแปลกตา อย่างวงแหวน F ที่ดูเหมือนเกลียวเชือกบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวๆเนี่ย ก็มีดวงจันทร์โพรมีเทียสกับแพนดอราเป็นผู้เลี้ยงแกะคอยประกบอยู่ค่ะ
โห มีทั้งแรงที่สร้างช่องว่าง ทั้งแรงที่คอยต้อนอนุภาค เหมือนการออกแบบท่าเต้นที่ซับซ้อนจริง ๆ นะครับ แต่แต่เมื่อกี้ที่บอกว่าวงแหวนอาจจะกำลังหายไป อันนี้น่าตกใจมากเลยครับ ฝนวงแหวนเหรอครับ
ใช่ค่ะ น่าเสียดายที่เป็นอย่างนั้นจริง ๆ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าวงแหวนกำลังสลายตัวอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ อนุภาคน้ำแข็งมันตกลงสู่ชั้นบรรยากาศของดาวเสาร์เหมือนฝนตกเลย เขาเลยเรียกกันว่าฝนวงแหวน
หรือ Ring Rain
แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะฝนวงแหวนเนี่ย คืออนุภาคน้ำแข็งในวงแหวนเนี่ย มันโดนรังสีอัลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์ หรือไม่ก็โดนอุกกาบาตจิ๋วๆพุ่งชนอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ครับ
การชนหรือโดนรังสีเนี่ยทำให้อิเล็กตรอนหลุดออกไป อนุภาคน้ำแข็งก็เลยมีประจุไฟฟ้าขึ้นมา ทีนี้พอมีประจุไฟฟ้า มันก็เลยโดนสนามแม่เหล็กอันทรงพลังของดาวเสาร์ดึงดูดเอา
อ๋อ เหมือนแม่เหล็กดูดผงเหล็ก
ประมาณนั้นเลยค่ะ อนุภาคที่มีประจุก็จะไหลไปตามเส้นแรงแม่เหล็ก แล้วก็พุ่งตกลงสู่บรรยากาศชั้นบนๆของดาวเสาร์กลายเป็นฝน
แล้วมันตกเยอะแค่ไหนครับ
เยอะมากค่ะ เยอะจนน่าตกใจเลย Cassini วัดได้ว่าอัตราการตกเนี่ยสูงถึงประมาณเอ่อหมื่นกิโลกรัมต่อวินาที
หมื่นกิโลกรัมต่อวินาที
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพว่าเหมือนเราเทน้ำจากสระว่ายน้ำโอลิมปิกทั้งสระลงไปบนดาวเสาร์ทุกๆ ครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ
โห ปริมาณมหาศาลเลย แล้วที่ตกลงไปนี่คือน้ำแข็งล้วนๆเลยหรือเปล่าครับ
น่าแปลกใจว่าไม่ใช่ค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าเป็นน้ำแข็งเกือบบริสุทธิ์ แต่พอ Cassini บินผ่านเข้าไปวัดโดยตรงในช่วง grand finale เนี่ย พบว่ามันเป็นเหมือนเอ่อค็อกเทลเคมีที่ซับซ้อนมาก มีน้ำอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เองค่ะ
อ้าวแล้วที่เหลือล่ะครับ
ที่เหลือเป็นพวกมีเทน แอมโมเนีย คาร์บอนมอนอกไซด์ แล้วก็มีสารอินทรีย์เชิงซ้อนอื่น ๆ อีก อย่างเช่นบิวเทน โพรเพน อะไรพวกเนี้ยค่ะ
โห ไม่น่าเชื่อเลย ตกหนักขนาดนั้น แถมไม่ใช่แค่น้ำด้วย แล้วแล้วแบบนี้วงแหวนจะอยู่กับเราไปอีกนานแค่ไหนครับเนี่ย
จากการคำนวณอัตราการสูญเสียระดับนี้ นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าวงแหวนทั้งหมดที่เราเห็นทุกวันนี้ อาจจะหายไปหมดเลยในเวลาเอ่อไม่ถึงร้อยล้านปีข้างหน้าค่ะ
ไม่ถึงร้อยล้านปี ฟังดูเหมือนนานนะครับ แต่ในทางดาราศาสตร์นี่คือแป๊บเดียวเองนะ
ใช่ค่ะ ถือว่าสั้นมาก ๆ เลย
โอ้โห ฟังแล้วก็ใจหายเหมือนกันนะครับ สรุปแล้ววงแหวนดาวเสาร์อันสวยงามที่เราเห็นนี้ จริง ๆ แล้วเป็นปรากฏการณ์ที่ค่อนข้างใหม่ในทางจักรวาล เกิดจากเหตุการณ์รุนแรงบางอย่าง มีโครงสร้างซับซ้อนเพราะการเต้นรำของแรงโน้มถ่วง และก็น่าเสียดายที่กำลังค่อยๆ จางหายไปด้วยฝนวงแหวน
ค่ะ ถูกต้องเลย
ถือว่าพวกเรานี่โชคดีมากๆเลยนะครับ ที่ได้เกิดมาในยุคที่ยังมองเห็นความงามนี้ได้อย่างเต็มตา
ใช่ค่ะ โชคดีมาก ๆ และสิ่งที่น่าคิดต่อก็คือ วงแหวนเนี่ยมันไม่ใช่แค่สิ่งสวยงามให้เราดูเฉย ๆ นะคะ แต่มันคือเหมือนห้องทดลองธรรมชาติขนาดยักษ์เลย การที่มันก่อตัวขึ้นมา มีโครงสร้างแบบนี้ แล้วก็กำลังสลายตัวไป โดยเฉพาะฝนวงแหวนที่ตกลงไปปนกับบรรยากาศดาวเสาร์โดยตรงเนี่ย
ครับ
มันเปิดโอกาสให้เราได้ศึกษาปฏิสัมพันธ์อันซับซ้อนระหว่างวงแหวน ดวงจันทร์ สนามแม่เหล็ก แล้วก็บรรยากาศของดาวเคราะห์แบบสดๆเลย ซึ่งเป็นความรู้ที่ล้ำค่ามากๆค่ะ บทเรียนที่เราได้จากวงแหวนดาวเสาร์เนี่ยจะยังคงมีคุณค่าต่อไปอีกนานเลยนะคะ แม้ว่าวันหนึ่งตัววงแหวนเองจะเลือนหายไปตามกาลเวลาก็ตาม
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ ถึงวงแหวนจะหายไป แต่ความรู้ที่เราได้จากมันจะยังคงอยู่